สวัสดีครับ ผมนาย Tanawat Hatchavanich นะครับ รหัส 5401001610056 นะครับ เราจะมาทำงานชิ้นที่2กันนะครับ คือการทำที่รองสปริงนะครับ เราจะเริ่มทำกันตอนนี้เลยนะครับ เริ่มจากเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เปิดโปรแกรม SolidWorks นะครับ เริ่มที่ Sketch นะครับ เราจะ Sketch ที่ Top Plane เปิดมาถึงขอสร้าง Center Line ก่อนนะครับ สร้าง Center Line มาขนาดประมาณนึงนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาสร้างเส้นปกตินะครับ ลายนี่ก็ลากเส้นไปตามที่เราต้องการก่อนนะครับ มากำหนดขอบเขตกันก่อน เราต้องการให้3เส้นนี้นะครับ มีขนาดเท่ากันนะครับ 2เส้นนี้ก็ต้องมีขนาดเท่ากันด้วยนะครับ ส่วน2เส้นนี้ให้ขนานกันนะครับ ขนาดกันแล้วก็ขนาดเท่ากันด้วย โอเคนะครับ ก็ต่อจากนั้นเราจะมาเริ่มกันที่การกำหนด dimension นะครับ กดที่ Smart Dimension นะครับ ผมต้องการให้เส้นนี้มีขนาดเท่ากับ 40 นะครับ เส้นนี้มีขนาดจริงๆคือ 50 แต่ว่าเราทำแค่ครึ่งเดียวอยู่ก็ 25 ไป แล้วมุมระหว่าง 2 เส้นนี้นะครับ คือมุม 145 นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ขนาดของเรามาแล้วนะครับ เราก็ทำการ Copy 2 ฝั่งนะครับ กดที่คำสั่ง Mirror นะครับ Mirror About ก่อน Mirror About Center Line นะครับ ต่อมาเข้ามาที่ Entity Mirror คือการใส่เข้าไปว่าเราจะ Copy ส่วนไหนบ้างครับ เราก็ Copy ทั้งหมดเลยนะครับ มันก็จะแสดงให้เห็นเป็นเส้นสีเหลืองๆนะครับ ว่าเรา Copy แล้วจะเป็นยังไงบ้าง โอเค เขาแก็บมาแล้ว วาร์ปมา โอเคนะครับ ก็หลังจากนั้นเราก็มาทำการกำหนด Dimension ใหม่ คือ Dimension ทั้งหมดนะครับ คือ Dimension ตรงนี้ครับ ขนาดเราต้องการทั้งหมด 160 นะครับ อันนี้เราก็ได้รูปร่างที่เราต้องการแล้วนะครับ ดังนั้นเขาต้องการให้ Fillet ตัดลบคมนะครับ ที่มุมทุกมุมนะครับ โดยที่มุมที่ลบคมขนาดรัศมีของมันคือ 5 นะครับ ก็ลบคมนะครับ กดไปเลยครับ หลังจากนั้นเราก็กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เราก็จะได้รูปของเราออกมานะครับ โอเค ตอนนี้รูปของเราก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมา เปลี่ยนจากการเปลี่ยนมาเป็นการขึ้นรูปแทนนะครับ กด exit sketch นะครับ ไปที่ feature extrude นะครับ เขาต้องการความสูงทั้งหมด 40 เซนนะครับ เฮ้ย สูงทั้งหมด 20 เซนครับ จำผิดนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้รูปที่เราต้องการออกมาแล้วนะครับ นี่คือตัวรองสปริงของเรานะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขอจบการส่งงานครั้งแรก ครั้งที่2 เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ